ครับมือสิบนิ้วกายกิ้วเกษาอาหังวันตาอาพี่น้องนะครับ ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ ของเราทุกคนทุกท่าน วันนี้ผมเป็นตัวแทนจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนายาง กองทุนโลงศพวัดนาไม้แดง และสมาคมกู้ภัยลำปางจุดสบปราบนะครับ วันนี้จะได้มาขออนุญาต คือความรู้เกี่ยวกับการปฏิบัติตัวในการแยกกักตัวที่ถูกต้องของกลุ่มเสี่ยงและกลุ่มผู้ป่วยที่รักษาหายแล้ว ตามมาตรการและข้อกำหนดของคณะควบคุมโรคติดต่อตำบลนายางนะครับ ซึ่งตอนนี้ สถานการณ์โควิด สิบเก้า ของเรานะครับ เริ่มแพร่ระบาดกันอย่างหนักนะครับ วันนี้จะได้มาให้ความรู้สำหรับข้อแรกนะครับ ใครคือกลุ่มเสี่ยงสูงบ้างนะครับ กลุ่มเสี่ยงสูงนะครับ กลุ่มแรกเป็นกลุ่มผู้ที่เดินทางกลับมาจากต่างจังหวัด ซึ่งเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด นั่นก็คือสีแดงเข้มนะครับ และพื้นที่ควบคุมสูงสุด ซึ่งเป็นสีแดงปกตินะครับ ตอนนี้ เขาได้ประกาศไว้นะครับ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ซึ่งมีผลวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนะครับ พื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด ตอนนี้มีอยู่ สิบสาม จังหวัดนะครับ ประกอบด้วยกรุงเทพมหานคร ฉะเชิงเทรา ชลบุรี นครปฐม นนทบุรี นราธิวาส ปทุมธานี ปัตตานี พระนครศรีอยุธยา ยะลา สงขลา สมุทรปราการ และสมุทรสาครนะครับ อันนี้ซึ่งเป็น พื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดนะครับ สำหรับพื้นที่ควบคุมสูงสุดที่เป็นสีแดงนะครับ ตอนนี้ประกาศอยู่ทั้งหมด ห้าสิบสาม จังหวัด ซึ่งประกอบด้วยกระบี่ กาญจนบุรีนะครับ กาฬสินธุ์ กำแพงเพชร ขอนแก่น จันทบุรี ชัยนาท ชลบุรี เชียงราย เชียงใหม่ ตรัง ตราด ตากนะครับ สุพรรณบุรี ระยอง ราชบุรี ลพบุรี ลำปาง ลำพูน เลย ศรีสะเกษ สกลนคร สตูล สมุทรสงคราม สระแก้ว สระบุรี สิงห์บุรี บุรีรัมย์ ประจวบคีรีขันธ์ ปราจีนบุรี พัทลุง พิจิตร พิษณุโลก เพชรบุรี เพชรบูรณ์ มหาสารคาม ยโสธร ร้อยเอ็ด ระนอง สุโขทัย หนองบัวลำพู อ่างทอง อุดรธานี อุทัยธานี อุตรดิตถ์ อุบลราชธานีนะครับ อำนาจเจริญ นครนายก นครราชสีมา นครศรีธรรมราช นครสวรรค์ สุรินทร์ และหนองคายนะครับ อันนี้ซึ่งเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุด ซึ่งเป็นผู้ควบพื้นที่ควบคุมสีแดงนะครับ ที่เขาจะต้อง ตอนนี้เปิ้นประกาศเป็นกลุ่มเสี่ยงอยู่นะครับสำหรับกลุ่มที่สองนี่เป็นกลุ่มผู้ที่อยู่ในกลุ่มสัมผัสเสี่ยงสูง คือผู้ที่ไม่สวมหน้ากากอนามัยนะครับ มีการพูดคุยกับผู้ป่วยหรือผู้ติดเชื้อในระยะหนึ่งเมตรเป็นเวลานานเกินห้านาทีนะครับ ยืนอู้กับคนที่เป็นเนี่ย เกินห้านาทีนะครับ ร่วมรับประทานอาหารและดื่มสุรา อยู่บ้านหลังเดียวกันใช้สิ่งของร่วมกันหรือโดยสารรถสาธารณะนะครับ ซึ่งมีระยะอยู่สองแถวหน้าหลังของผู้ป่วยนะครับ ซึ่งกลุ่มเสี่ยงสูงนี้จะต้องกักตัวดูอาการ สิบสี่ วัน และตรวจหาเชื้อทันทีนะครับ สำหรับกลุ่มที่สามนี่เป็นกลุ่มผู้ป่วยด้วยโรคโควิด สิบเก้า ที่เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลจนหายดี และโรงพยาบาลเปิ้นฮื้อออกมากักตัวแห่ง สิบสี่ วันที่บ้านเพื่อสังเกตอาการนะครับ สำหรับการกักตัว สิบสี่ วันอย่างเคร่งครัดนี่มีแนวทางอย่างไรพ้องนะครับสำหรับคนเฒ่าคนแก่ที่ลูกหลานลูกกรุงเทพนะครับ ลูกต่างบ้านต่างจองมาและยังบ่ฮู้วิธีการกักตัวนะครับ การกักตัวของเรามีแนวทางในการปฏิบัติดังนี้นะครับ หนึ่ง เราต้องนะครับไปรายงานตัวต่อกำนันผู้ใหญ่บ้านอสมในเขตความรับผิดชอบหรือเจ้าหน้าที่สาธารณสุขให้รับทราบนะครับ สอง แยกที่อยู่อาศัยกับบุคคลในครอบครัวไม่อยู่ร่วมปะปนภายในหลังเดียวกันนะครับ กรณีมีบ้านพักเพียงหนึ่งหลังคือท่านไปประสานงานกับกำนันผู้ใหญ่บ้านอสม ในเขตความรับผิดชอบนะครับ หรือเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเพื่อหาพื้นที่กักตัวนะครับ สาม บ้านผู้ที่กักตัวต้องมีติดป้ายนะครับ เป็นกลุ่มเสี่ยงสูง กักตัว สิบสี่ วันห้ามบุคคลภายนอกเข้า เวลาจะเอาอาหารเอาเครื่องดื่มไปฮื้อนะครับ ต้องแขวนหรือวางไว้ตีหน้าบ้านต่ออันนะครับ สี่ ไม่ออกจากสถานที่กักตัวโดยเด็ดขาด นี่ สิบสี่ วันนี่ห้ามออกจากสถานที่กักตัวเลยนะครับ ห้า ในระหว่างการกักตัวให้สวมหน้ากากอนามัย วัดอุณหภูมิร่างกายรายงานให้อสมทราบทุกวัน และสังเกตอาการเจ็บป่วยเบื้องต้นนะครับ หากพบว่ามีอาการผิดปกติ มีไข้ไอเจ็บคอหายใจเหนื่อยหอบนะครับ จมูกบ่ได้กลิ่นลิ้นบ่ได้รับรส คือท่านรีบแจ้งอสมในเขตความรับผิดชอบหรือเจ้าหน้าที่สาธารณสุขทันทีนะครับ หก หลีกเลี่ยงการอยู่ใกล้ชิดกับคนในบ้านมีระยะห่าง หนึ่งถึงสอง เมตร โดยเฉพาะผู้สูงอายุและคนในบ้านที่มีโรคประจำตัวนะครับ เจ็ด ห้องนอนเป็นที่พักโปร่งนะครับ อากาศถ่ายเทและแสงแดดเข้าถึงนะครับ แปด ท่านควรแยกของใช้ส่วนตัวประเภทจาน ชาม แก้วน้ำ เสื้อผ้า ผ้าห่มนะครับ ผ้าเช็ดตัวและแยกทำความสะอาดนะครับ เก้า แยกรับประทานอาหารตักมาแบ่งต่างหากล้างด้วยน้ำยาล้างจานผึ่งแดดตากแดดให้แห้งนะครับ และข้อสุดท้ายข้อสิบนะครับ ท่านต้องแยกขยะที่มีสารคัดหลั่ง สารคัดหลั่งคืออะหยังนะครับ เป็นประเภทน้ำมูกน้ำลาย เช่นหน้ากากอนามัยทิชชู่นะครับ เพราะเป็นขยะที่ติดเชื้อ คือท่านใส่ถุงขยะสองชั้นนะครับ ราดด้วยสารฟอกขาว มัดปากถุงให้แน่นก่อนนำไปทิ้ง กรณีนี้นะครับสำคัญมาก รวมถึงคนที่กักตัว สิบสี่ วันที่บ้านที่กักตัวอยู่คนเดียว ท่านก็ต้องเนี่ยด้วยเช่นกันนะครับ เพื่อป้องกัน การแพร่เชื้อไปออกไปสู่หาคนอื่นนะครับบ่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่เก็บขยะ หรือเจ้าบ้านที่บ่ฮู้บ่หันเปิ้นไปกำเข้าใส่นะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นแนวทางในการปฏิบัติตัวในการกักตัวอย่างเคร่งครัดนะครับ ทั้งหมด สิบสี่ วัน ข้อมูลเบื้องต้นนี้นะครับ ก็เป็นตามมาตรการและข้อกำหนดของคณะควบคุมโรคติดต่อตำบลนายางนะครับ วันนี้เนาะตังนะครับ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนายาง กองทุนโลงศพวัดนาแม่แดง และสมาคมกู้ภัยลำปางจุดสบปราบนะครับเปิ้นเป็นห่วงเป็นใยกับพ่อแม่พี่น้องเนาะเนื่องโดยสถานการณ์ตอนนี้ มันแพร่ระบาดกันมากขึ้นตึงวันนะครับ อยากจะให้พ่อแม่พี่น้องเนาะ ตื่นตัวนะครับ ตื่นตัวได้แต่อย่าตื่นตระหนกเนาะนะครับ กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ด้วยความปรารถนาดี จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนายาง กองทุนโลงศพวัดน้ำแม่แดง และสมาคมกู้ภัยลำปางจุดสบปราบนะครับ วันนี้จะต้องขอยุติการประชาสัมพันธ์เรื่องความรู้ไว้เพียงเท่าอี้ก่อน ก็ต้องขอลาพี่น้องไปก่อนเพียงเท่าอี้ครับ ขอขอบคุณครับ